สวัสดีตอนเช้านะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนกเขาใหญ่นะครับ ซอยทวีวัฒนาหนึ่งนะครับ ใกล้ๆสนามหลวงสองนะครับ ซอยทวีวัฒนาหนึ่งนะครับ นี่เป็นตอนเช้านะ ตอนเช้าก็เสียงนะครับ เสียงก็จะ ทั่วๆไปหน่อยนะครับ คุมๆกันนะครับ หลายๆตัวนะครับ ก็แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนเช้าแล้วช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าที่นกขันนะครับ นกเล่นกันนะครับ ตอนนี้ที่มีแบ่งปันก็คือจะมีหลายหน่วยนะครับ หลายหน่วย จะมีตัวนี้นะครับ ตัวแรก ถ้าไม่เห็นนะครับ มันย้อนย้อนแสงนะครับ ขออภัยด้วยนะ ตอนเช้านะ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกหัวแถวเลย หัวแถวถาดเขียวนี่เป็นนก เอ่อ ลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่ง ป่าคาลมนะครับ เอาไว้ทำเอาไว้ต่อไปฝึกเอานะครับแต่นกอายุดีแล้วนะครับ แต่ก่อนเคยทำพ่อนกอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว ก็เลยจะแบ่งออกนะครับตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนี่เป็น ราคานะครับ สองพัน รวมส่งนะครับ ตัวที่สองนี่เป็นลูกนกนะครับลูกนก ตัวที่สองนี่เป็นลูกนกเมื่อกี้สักครู่สักครู่นี่ขันนะครับต้นคลิป ก็เป็นคารมคารมแข็งนะครับ พอฟังได้อยู่นะขนยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับขนยังถ่ายขนอยู่ นกอายุเด็กๆนะครับไม่มาก ตัวนี้ก็เอา ตีประมาณนะครับเอาสองพันเท่ากันนะครับสองพัน ตัวที่สามนะครับตัวที่สามตัวที่สามนี่สองตัวนี้ตัวผู้แน่ๆนะครับเขาคูแล้ว คูให้เห็นแล้วนะครับก็ตัวละสองพันนะครับตัวที่สามก็สองพันนะครับ ส่วนมากนกจะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้สองพัน สองพันห้า สามพันนะครับแล้วแต่ตัว แล้วแต่สำเนียงนะครับ ตัวนี้ขนยังไม่เต็มนะครับตัวที่สี่ขนยังไม่เต็มขนคอแหว่งไปนะครับ เดี๋ยวรอเต็มฟอร์มก่อนค่อยแบ่งกันนะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าตัวที่ห้าเนี่ยเป็น หูนกแล้วนะครับอายุสิบสามปีนะครับเป็นนกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ป่าร้อยนิสัยไม่ค่อยไม่เชื่องนะครับดิ้นๆอยู่ แต่หยิบกรงแขวนไปแขวนมาได้อยู่นะครับ อยู่มาสิบสามปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่สิบสามแล้วนะครับ หนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุกเสียงเล็กหวานหวานเมื่อกี้สักครู่ที่ขันต้นคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นนกกระลมนะครับกระลมแข็ง ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หก ตัวนี้ก็สองพันนะครับ พี เอ็น ห้าห้านะครับ สองพันรวมส่ง ที่อยู่นี่คือที่ชี้ชี้เป้านี่คือขายแล้วเอ้ยคือขันแล้วนะครับนกขันแล้วนะ ขันแล้วเอาไปฟังต่อได้เลย ตัวนี้เป็นนกต่อเก่านะครับนกต่อ เลือดร้อยครับเลือดป่าร้อยก็คือพ่อแม่ป่านะครับ อายุประมาณเจ็ดเจ็ดแปดปีแล้วครับตัวนี้เฉลยร้อยบวกนะครับ นกต่อมีตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวแล้วก็คือเก็บไว้แหละ ไม่ได้แบ่งอะไรนะครับหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งกุกนะครับ นี่ตัวท้ายแถว ก็จะมีตัวบนมาก่อน บนมาเดี่ยวนี่นะครับมาเดี่ยว อ่าตัวนี้ตัวที่แปดนะครับตัวที่แปด เป็นนกเสียงเล็กนะครับตัวนี้ดีนะครับขันดี คารมนะครับคารมแข็ง ตัวที่แปดนี้นะครับตัวนี้สองพันห้านะครับสองพันห้า ลมส่งนะครับมาที่บ้านก็ลดได้อีกนะครับมาคุยกันที่บ้านอีกทีนึง นะครับมาตัวที่เก้าเลยแล้วกันนะครับตัวที่เก้าตัวจะเอาตัวที่แบบขันก่อนนะครับขันก่อนแบ่งก่อน แล้วบางตัวเพิ่งขึ้นมานะครับบางตัวเพิ่งขึ้นมายังไม่แน่ใจนะครับก็ ยังไม่ได้ยินเสียงด้วยบางตัวนะครับมันเลยยังยังไม่นั่นนะครับเอาตัวที่เก้าแล้วกัน เก้าที่ด่างปากแป้งนะครับ ด่างปะแป้งนี่สองพันห้านะครับตัวนี้จะเป็นคารมบางๆนะเอาไว้ต่อได้นะครับเอาไว้ต่อได้ เป็นลูกครึ่งนะครับ ด่างปะแป้งนะครับ อายุประมาณหนึ่งปีนะครับเอาไปทำต่อได้เลยนะ เอาไปทำต่อได้ เป็นตัวผู้แน่นอนตัวนี้คึกเก่งนะครับตัวนี้เก่ง สามารถเอาไปทำนกต่อได้นะไปฝึกเอานะครับ อายุประมาณปีกว่า นกปีที่แล้วนะครับ ปีนิดๆนะครับปีนิดๆก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือจะเป็นนกที่ว่าอยู่ในกรงรวมนะครับ ในกรงรวมนี้ยัง มันมีแบ่งตัวละพันห้านะครับ ไม่รวมส่งนะพันห้าไม่รวมส่งนะครับคัดเองนะครับ เพราะว่านกยังขึ้นไม่หมดนะครับ ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบกันนะนกประมาณนี้อยู่ประมาณนี้เหลือประมาณนี้นะครับ ก็พยายามขึ้นเรื่อยๆนะครับ พ่อแม่นกมาไข่ใหม่อีกแล้วนะครับ ลูกฟักมาอีกสองแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับนก คือนกเนี่ยจะขึ้นเป็นรุ่นๆนะครับขึ้นเป็นรุ่นขึ้นเป็นตัวๆไป ก็คือทยอยขึ้นเรื่อยๆแหละ จะทยอยขึ้นเรื่อยๆฮะ พอเดินออกมานกก็เริ่มขันนะครับ พอตอนเช้านกจะขันดี เอาลืมตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวที่สิบนะ ตัวที่สิบออกเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหม่ ที ซี บี สามห้านะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้ใหญ่ แต่ยังไม่แน่ใจเพศนะครับ เป็นเสียงใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้สองพันห้านะครับตัวนี้เสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่ตัวใหญ่ด้วย แต่ยังไม่มั่นใจเพศนะครับขันดี ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สามก็ตกหกไว้แก ตัวที่สี่ตัวที่สี่ขนไม่เต็มนะครับ ขันอยู่นะครับ นอนขันอยู่ สับคารมนะครับ ขันดีนะครับแต่ขนไม่เต็มตัวที่สี่ ขออภัยถ้ามองไม่เห็นนะ ขันไปเดินไปนะครับ ตัวที่สี่ แต่ขนหลังก็ยังไม่เต็มไงนะครับคอ ตัวอื่นนั้นขันปกตินะครับแน่นปกติ ชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกนะครับ เสียงใหญ่เลยนะครับมีตัวเดียวหลุดมานะครับ เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอเหล่าแม่เป็นเหล่าใหญ่นะครับเหล่าแม่เป็นเหล่าเสียงใหญ่ ยังมีอีกนะครับเหล่านี้ยังมีอีกในกองรวมนะ อันนี้ลองขึ้นมาก่อนนะครับ นกบางตัวถ้าไม่แยกขึ้นมามันจะไม่ขันนะครับไม่แยกขึ้นจากกองรวมมาจะไม่ขัน มันจะนั่งเงียบๆนะครับ แล้วแต่นิสัยนกแต่ละตัวนะครับ วิธีการติดต่อสั่งซื้อนะครับก็คือเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก บันทึกเบอร์โทรลงเครื่องนะครับแล้วไลน์จะเด้ง เราก็ทักแชทเพิ่มเพื่อนมาได้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น E A K A O R นะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ไอ ดี ไลน์ ทักไลน์มาได้เลย เดินทางรถส่งไก่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง ส่วนมากนกคารมอ่ะนกคารมสายแข่งจะขันเก่งนะครับ ทุกตัวนะครับถ้าขึ้นมาแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็แจ้งเรื่องแจ้งข่าวเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ พร้อมจะพร้อมเดินทางให้นะครับ ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัด ภายในกทมก็เอออีกนิดนึงก็ไปกำลังกทมนะครับกทมจะใช้เป็นรถแก๊ปนะครับรถแก๊ปวิ่งนะครับไรเดอร์นะครับมีไรเดอร์ให้ วิ่งส่งถึงมือนะครับก็นัดวันนัดวันทีหนึ่งเพราะว่าผมจะมีน้องวิ่งประจำให้นะครับแต่ต้องนัดวันกับน้องอีกทีหนึ่ง เพราะน้องจะทำงานประจำนะครับ จะให้น้องที่วิ่งเป็นนะครับวิ่งเป็น เฉพาะสัตว์เลี้ยงเพราะว่าเขาเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงได้คนนี้นะครับ เป็นคนเลี้ยงนกเลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับ ก็จะดูแลน้องได้ดีกว่านะครับ คนทั่วไปนะครับ เฉพาะภายในกทมนะครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดนะครับก็คือรถ ส่งไก่นะครับส่งสัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่สั่งเราอีกนิดนึงนะครับนกขันอยู่ ตอนนี้ตัวแรกนะครับตัวหนึ่ง ตัวที่หนึ่งจะออกแนวป่านะครับจะขันออกแนวป่า ก็เรียบลูกผสมนะครับลูกผสม เอาไปทำนกต่อได้ แต่ท้ายนกขันอยู่นะครับแต่มันอยู่ไกลนะครับไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เสียงนกของยกมันเยอะ พอเดินไปมันก็เงียบนะครับ ระวังตัวค่อนกรงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขันเก่งสองพันห้านะครับ ตัวที่แปด เนี่ยพอมาพอมาชนกล้องนะครับ พอมันเห็นกล้องเดินเข้ามาใกล้ๆมันจะเงียบๆนะครับ เนี่ยตรงนี้พวกนี้ขึ้นมาไม่นานนะครับ อ่าก็ตามนี้แล้วกันนะครับแจ้งเรื่องให้ทราบกันนะครับสำหรับนกเขาใหญ่นกเขาชวาเสียงนะครับ ใกล้ๆสนามหลวงสองกทมนะครับซอยทวีวัฒนาหนึ่งนะครับก็มาชมกันได้นะครับมานั่งฟังได้ ก็นัดกันก่อนโทรมาหาก่อนนะครับจะมาก็โทรมาหาก่อนได้ต่างจังหวัดก็เช่นเคยนะครับ ส่งทางรถส่งไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งเรื่องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ